สวัสดีครับวันนี้พบกับบ้านมุงพระเครื่องนะครับเรามาพบกับใน EP ที่ 75 นะครับ นี่นะครับแอดไลน์เบอร์โทรนี้เลยนะบ้านมุงพระเครื่องสนใจติดต่อสอบถาม แอดไลน์เบอร์โทรขอรูปเพิ่มเติม เป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ทุกรายการนี้องค์ละ200 บาทนะครับ เรามาเริ่มรายการที่1กันเลยนะเอาชัดๆนี่เลยนะนี่ เป็นพระผงรูปเหมือนนะครับ หลวงปู่โตวัดประดู่ชิมพีนะครับนี่ ปู่โตวัดประดู่ชิมพีนะครับ หลังยันตีนะครับมีเส้นเกศานะครับ ดำๆที่เส้นเกศานะ มันสะท้อนแสงนะผมเลยเอียงให้ รายการที่2เป็นพระปิดตานะครับมหาอุตตะกั่วนะครับ นี่ เก่าๆเลยนะครับนี่ เตรียมพลาสติกมาเหมือนกัน รายการที่3เป็นพระเนื้อชินตะกั่วนะครับ ผมไม่ทราบว่าที่ไหนนะ ทุกรายการนี้องค์ละ200นะครับ ฟรี ส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับ รายการที่4เป็นพระล่วงยืนนะครับ เป็นสนิมแดงนะครับพระล่วงหลังรางปืนนะ นี่ครับ รายการที่5เป็นกุมารนะครับ ยืนนะครับ เป็นกุมารยืนโชคลาภนะครับ มีจานมีฝังตะกรุดหลังนะครับไม่ทราบที่ไหนนะครับ แต่น่ารักมากเลย นี่นะครับนี่ รายการที่5นะ รายการที่6เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับเป็นเหรียญค่อนข้างใหญ่หน่อยนะฮะ เหรียญใหญ่เลยนะนี่วางบนฝ่ามือใหญ่เลย ใหญ่กว่าเหรียญ10นะครับ เหรียญหลวงพ่อคูณนะครับ ด้านข้างเป็น เฟืองสตังค์นะครับนี่ หลังเป็นสกอนะครับ เหรียญสวยๆเลยนะ รายการที่7หลวงปู่แขกนะครับ วัดสุนทรประดิษฐ์บางระกำนะครับหลวงปู่แขก เหรียญกระไหลทองนะสวยๆเลย ปี2555นะครับ อยู่ในเลี่ยมสแตนเลสนะ หมายเลขที่8 เป็นพระ รูปหล่อพระพุทธนะครับ หลวงพ่ออะไร หลวงพ่อทันใจนะครับเป็นหลวงพ่อทันใจนะด้านหน้าเขียนว่าหลวงพ่อทันใจนะครับ นี่ หลวงพ่อทันใจนะรายการที่8รายการที่9เป็นพระขุนแผนหลวงปู่ทิมนะครับ พระขุนแผนหลวงปู่ทิมนะ นี่ครับหลังยัน5ลงผงตะไบนะครับ นี่ครับ รายการที่10เป็นพระเนื้อดินผสมใบลานนะครับดินดำนะ ไม่ทราบที่ไหนนะ มีรูเสียบก้นนะครับ รายการที่11เป็นพระหลวงปู่ทิมนะครับ เหรียญเจริญพรวัดละหารไร่นะครับระยองนะครับมีต่อโค้ดนะ เจริญพรล่างครับ หมายเลขที่12เป็นเหรียญตะกั่วนะครับหูขาด ไม่ทราบที่นะครับ ไม่ทราบที่นะขอรูปเพิ่มเติมได้นะ หมายเลขที่13เป็นหลวงพ่อโสธรหล่อลอยองค์นะครับ ไม่ทราบปีนะแต่ดูจากโลหะน่าจะปี3กว่านี่แหละครับ2กว่า3กว่านะ หมายเลขที่14เป็นพระเนื้อดินสังกระจายนะครับองค์ใหญ่นิดนึง ใหญ่เท่าบางกระทิงเลยนะครับ นี่ ตามสภาพนะครับไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ อันนี้เป็นปิดตานะครับปิดตาเนื้อผงสีขาว แต่เป็นพิมพ์เดียวกับ หลวงพ่อฤาษีเลยนะ แต่ทำไมเป็นสีขาวนะครับนี่ เป็นพระปิดตาไม่ทราบที่เหมือนกัน หมายเลขที่16เป็นพระยอดขุนพลนะครับ เนื้อดินนะครับยอดขุนพลเนื้อดิน นี่นะครับ กันช้าๆชัดๆนะครับ ผมเอากล้องส่งยังไม่ได้นะครับมือซ้ายจะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นี่ครับ เป็นพระนางไม่รู้กุไม่ทราบที่นะครับ เป็นเนื้อดินเผานะนี่ เนื้อดินเผานะครับ หมายเลขที่18เป็นพระลีลายืนนะครับเป็นพระลีลายืน นี่นะครับ เนื้อชินนะนี่ ยืนสวยงามเลย หมายเลขที่19 จะเป็นพระ พุทธนั่งสามขานะครับ หน้าตักอยู่ประมาณสัก เดี๋ยวผมวัดให้เลยดีกว่าไม่ต้องกะไม่ต้องเกณฑ์กันนี่นะครับ หน้าตักอยู่ประมาณสัก1 นิ้วจะได้นะ นี่นะครับ นิ้วประมาณ1 นิ้วนะครับหน้าตักอยู่ประมาณ1 นิ้ว เป็นพระพุทธสามขานะนี่ ก้นกวง เป็นเนื้อโลหะนะเนื้อโลหะ หมายเลขที่20เป็นพระยืนนะครับ เรียกอะไรน่าจะเป็นแม่ย่านะหรือพระนางอะไรสักอย่าง นี่นะครับเป็นเนื้อชินนะครับไม่ทราบกุไม่ทราบที่นะ ครบทุก20 องค์นะครับสนใจติดต่อแอดไลน์เบอร์โทรนี้เลยนะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยครับทุกรายการองค์ละ200 บาทส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางครับ